เฮาคนละท่อนนะคนละท่อนคนละท่อน
เจ็บดี ผู้สาวเฮาแอบไปมีคนใหม่ เจ็บเทนอหัวใจ เจ้าจากไปแบบบ่หัวซา จำได้บ่คำเว้าคำจา ว่าเจ้าสิบ่นอกใจ แต่เป็นหยังคือเฮ็ดให้ได้เจ็บคักแท้นอ
ธรรมดามันข่อยแห้งคิดกันได้ เอาคือข่อยห้องซื้อข่อยยังข่อยเป็นวัยรุ่นข่อยเคยเรียนกันฟุตบอลก็แบบเด็กหน่อย16 17 19ข่อยก็เรียนมาแล้วเอาภาษาอย่างเอาเอไพ่พงทองก็แสนใช่เอาลูกทรงง่ายๆกับบ่ทรงตอนเราเห็นจะออกมาน่ะเขาบ่คิดเด้ บอกเขาลงไปเขาไปสัมผัสเองความรู้สึกถ้ามาบอกมันลืมมันบ่จำหรอกไอ้แต่ว่าความรู้สึกข่อยไหม เชี่ยบัวขนาดบัวขาวระดับมวยระดับประเทศยังบ่ส่งไปหายังนักร้องแน่นอนคือข่อย เอาข่อยถามเนี่ยเราเป็นไผเราเป็นนักมวยระดับใดส่งกับเจ้าถามมาข่อยสิเล่นไผ ข่อยเสียหาไหนจะหูว่าข่อยเสียหางเวทีแต่ว่าข่อยก็หาทั้งสอง เสียหางเวทีถามเอาสาระไปอวยพรปีใหม่แสนชัยแต่สิบอกหยังเอาจากใจเรา คนประเภทนี้มันสิเตะกับหมู่ได้จักปีเอา จะได้ผู้เฒ่าสิมาเลี้ยงน้ำพุ่น บอกเห็นเจ้าสูนี่แหละเขาก็ว่าเอ้าเฮ้ย เราเตะบอลด้วยกันตั้งแต่ปี59มันข้อใจมันต้อง1-2ไปลูกส่งเลยเอาน้องใช้คิด บอกว่า
โอ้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 เอากินไปด้วย กล้องหน้าสามผ่อนเปิดไปเท่าไหร่
สามเลยบ่เป็นสี่
นี่ เมื่อกี้นี่ เปิดไปปุ๊บหัวจะส้นใกล้ขางเจ้าของนี่เมื่อกี้นี่จุ่มกันอยู่ที่ข้างหน้ากูเบื่อกันนี่
อ๋ออันว่าไพ่บ่
คันมากูมาสองคนกองหนักกับมึงนะเรียบร้อยไปโดนแล้วมึงหูขาวกับกูกอง
แม่นแล้ว
บ่ต้องครบทีมซ้ำนี่ซ้ำ
แม่นความเล่าได้เราเอาอภิปรายเนี่ย
พี่แสนอ่ะพี่แสน
คันมากูอภิปรายนี่มึงต้องอึ้ง
เอาดี
คำมากูอธิบาย
พี่แสนเป็นไงพี่บัว
อย่าให้กูเว้าคันกูเว้าแล้วกูถึกทุกอย่าง
พูดอะไรกัน ลูกพี่ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้อย่างว่าพูด พูดแล้วควบแบบว่านะเอาแบบ เอาสามคำมารวมคำเดียวอะ
คันกูเว้าเนี่ย
อธิบาย
กูสูบ่มีสิทธิ์เถียงกูเลยเพราะกูเว้าถูกต้อง
เถียงบ่ทัน
ไม่เอาดีกว่าเราต้องมีโค้ชสักคนหนึ่งเพื่อจะได้เป็นพูดไม่ใช่ว่าเอานักเตะตัวเองเล่นอย่างหางอึ่งแล้วโม้อยู่อัน
คันมากูเว้าบ่ถูกพวกมึงกูสูเถียงกูเลย
กูเถียงอยู่นี่ไง
มาเถียงมาเลย มาเถียงที่ละเอายังมาเถียงอ่ะ
เอา
เอาเวลาเป๊ะจ่ายหรือว่ายิงคมๆก็จะไม่ว่าหรอก
สุดท้ายไอ้การจับบอลฉีกแจกกูบ่ได้ว่ามึงยิงเขาบอลลูกพี่
ถ้ายิงก็เบยเบิ้ลหนึ่งว่า
บ่ต้องมาเถิบใครคันมาคบกันนี่
ป้าป่าเลย
เจ๊ก็ขี่นี่
สองหนึ่งนี่มาแม่มาแม่มาแม่ มาแม่มาไปเจ็บกามนะดูดิ มาดูมาดูน้องมาดูน้องชี้คอกันมาดูน้อง เอามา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  อย่าเปิดนะอย่าเปิดมันเสียออกมาอย่าเปิด
อย่าเปิดเอามานี่ด้วยปากดีเลย เอามานั่งนี่ เอาเพื่อนแม่ไอ้เอาเพื่อนแม่ไอ้ ใส่เพื่อนเลย ไอ้ เอาแม่
จะได้เปลี่ยนตัวลง มึงเล่นอย่างนี้เขาไม่เล่นกับมึงหรอก
ว่าเพื่อนนะ
มึงเล่นไม่ส่งเขาแล้วใครจะเล่นบอลเขาเล่นเป็นทีมไม่ใช่เล่นคนเดียว
แสนมันวะ
ทำหน้าตาไม่
ไพ่มันว่าไอ้ไพ่มันว่า
ที่ไหลที่แตกไปแล้ว
หลักคนไหนเป็นไงเอาโดยรวม
คนอื่นเขาเล่นดีหมด บอกให้ส่งเขาเรียกเขาก็ต้องส่ง ไอ้นี่เรียกไปเถอะต้องใช้โทรโข่งกี่อันเนี่ย มึงต้องให้กูใช้ไหมไอ้โทรโข่งอ่ะมึงเอาไหม กูเรียกมึงได้ยินไหมเวลากูเรียกบอลมึงเคยส่งให้กูไหม
ไว้เบิ้ลใช่ไหม
อันนี้คุยกับใครนะ
มึงจะให้กู
ครับผม แล้วก็เนื้อย่างครับ
เอามันไหมคะ
จ้ามันแต่มันเลยครับ จ้า
เอาเผ็ดนะปูปลาร้า
ครับครับ คือเนาะ โอเคครับ
พ่อยี่บัวเจ้านั่งจังใดโต๊ะนี่
โต๊ะเถียงออกเถียงออกเนี่ย
มาที่หลังอ่ะ
เพราะว่าหมอคนนี้มัน
พี่บัวนะคนเดียว
ซ้ายไป ซ้ายไป ขวาไป ซ้ายไป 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 แทงไป ให้จับแขนอาจารย์ ขวาไป ซ้ายไป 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 เชือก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  ไปไหนวะนี่ ซ้าย ตีหน้าไป เดี๋ยว ขวาไป มันบ้าเลยเนาะ นั่นดีเนี่ยมัน เฮ้ยเอา ซ้ายไป ซ้ายไป อย่ารีบมากอย่ารีบมากเอาด้วย กดให้มาไว้นี่ ซ้ายไปขึ้น ซ้ายไป ซ้ายไปยัง เล่นมันดีกว่า แทง หัว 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 ยัง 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 ยังไม่ลง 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 มาแล้ว มาแล้ว 30 วิ 30 วิ 30 วิ ตกตาเนี่ย เร็ว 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 เชือก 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 เร็ว ออกได้ ออกได้ 20 วิ 30 วิ เร็ว เฮ้ย ได้มาแล้ว สองรอบ สองรอบ
จะได้โจยน้ำเงือบ
สองขายังไม่ไป
ข้อต่อไป
บวกเล่น บวกเล่น
4 บวก บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ
4 บวก 5 1 2 3 4
8
คิดก่อนค่ะ คิดก่อน
10 ครับ 4
นับสิคะ นับนิ้ว มีนิ้วไหมคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ตอบเร็วด้วย ท่านนี้คิดเร็ว
เจ็ด แปด เก้า เอ้า 4 บวก 5 ก็ 10
9
เอา 9 เหรอ
ไม่ใช่บวก